Power Mall Electronica Showcase
ยังอยู่กับพวกเราที่คุยเช้าโชว์และสาเหตุที่ทำให้แดดออกวันนี้แพทณปภาครับ
เกี่ยวไหม
เอารอยยิ้มคุณทำให้สดใส
อ๋อนึกว่าฉันไปปักตะไคร้ไม่น่า
ขอบคุณมาก
จะมีหาฝนลงมาถ้า
เชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าตอนเปิดรายการก็บอกฟ้าสดใสพอพี่มา
ยังตอนนั้นบอกว่าวันนี้เมฆน้อย
อ๋อ
แต่ฟ้าสดใสปั๊บเป็นแพทเลย จะเสียเวลาทำไม แพทครับตอนนี้น้องเรซิ่งเริ่มพูดยัง
ยังอุ้ยแต่เขาก็
4 เดือน
5แล้วค่ะ
แล้วเหรอ
5 เดือนแล้ว
ถ้าวันนี้เนี่ยอีก 9 วัน
ครับ
น้อง 5 เดือน
มี Happy Birthday ล่วงหน้า ได้ข่าว
ไม่
Happy Birthday เลยเหรอ
คำ Happy Birthday เนี่ยได้เยอะละ
ครับ
อยากได้อย่างอื่นมากกว่า
อยากได้
อะไรครับ
พี่ย่าเขาสมทบทุนไปละบาทหนึ่ง
เรามาคุยกันเรื่องของน้อง
นี่ก็เปลี่ยนเรื่องไปเลย
เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวพูดถึงเรื่องน้องน้องเรซซิ่งเห็นบอกว่าจริงๆ แล้วตอนเนี้ยก็จะมีนักแสดงในบ้านเรา
พวกพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย
อยากจะให้พูดชื่อพี่มดดำพี่โอ้หลายคนมากเลย
ใช่ค่ะ
ที่อยากจะให้พูดชื่อแรก
ถ้า พูดป้ามดได้ป้ามดให้100,000
โอ้โห
เอาจริงๆเรื่องเงินมันไม่สำคัญมาก เอาจริงๆแล้วคุณอยากใช้คำแรกของน้องเรซซิ่งคือคำว่าอะไรครับ
เออ
ป๊าป๊า
เออ
ทุกวันนี้สอนป๊าป๊าก่อน
ทำไมอะ
คือแพทมองว่าเวลาแพทเลี้ยงเขาคนเดียวใช่ไหมคะณตอนเนี้ยแต่แพทไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาเห็นแต่หมาม้า
ครับ
แบบเขาอาจอยากให้เขาเรียกป๊าป๊าด้วย เราจะได้พอเขาเรียกได้เนี่ยมันจะได้เป็นเราจะได้ชื่นใจ เราจะได้คอยบอกเขาว่าเออป๊าป๊าก็ยังอยู่กับเขานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันหนึ่งที่ป๊าป๊าเขาพร้อมที่จะให้ลูกเขาไปเยี่ยมอ่ะ
ค่ะ
จะได้แบบชื่นใจว่าเออลูกเขา
คุณ คุณคือแม่ที่น่ารักมากปรบมือได้คุณแม่คนนี้หน่อยครับสุดยอดอ้าวคราวนี้ด้วยความที่ไม่ละลาบละล้วงพี่อยากจะรู้ว่าหม้อของแพทมีอะไรครับ
ทำไมคุณอยากดูหม้อฉันเหลือเกินคะ
หม้อที่คุณถืออยู่เนี่ย แล้วคุณใส่ชุดญี่ปุ่นมามันคืออะไร
เปิดมาเนี่ยอาจจะแบบแต่แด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 แต่
เมื่อวานนี้มาแล้วเมื่อวานนี้มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เมื่อวานนี้มา
ทำไมไม่เรียกมา นี่เมียงูเลยนะ
โอ้โห
อันนั้นน่ะเป็นงูตัวลูก
ดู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 
นี่เหรอคะ อันนี้ไม่ได้มีงู เปิดออกมาไม่มีงู แต่เปิดออกมาเป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะคุณ
ข้าวญี่ปุ่น
โอ้
เอามาทำไม
คือพี่พีเคหิวเหรอฮะหรือว่า
หิวไหม
ใครหิวฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องหิวไม่หิว ถ้าอยากรู้ว่าเอามาทำไม วันนี้แพทมีคนที่จะบอกกับแพทได้ดีที่สุด
ครับ
เขาคือ
เขาคือเจ้าของข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
อ๋อ
นี่ไงพี่ค่ะ
ค่ะ คุณโมงหมีเชิญเลย
เชิญเลยค่ะพี่โมงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ที่กุมความลับเรื่องข้าวในหม้อนี้
ใช่
ไม่ใช่
เขาเป็นคนแรก
ไม่ใช่งูฮะ
ค่ะ ไม่ใช่งูจะเป็นข้าวค่ะ
เปิดออกมาไม่ใช่งูค่ะแต่เป็นข้าว
ใช่ใช่
ทำไมถึงเป็นข้าวครับ
จริงๆ แล้วต้องบอกว่ามันเป็นข้าวสาเกค่ะ มันไม่ได้เป็นข้าวธรรมดา เป็นข้าวสาเกจากประเทศญี่ปุ่นค่ะคือตัวนี้เนี่ยเราได้สารสกัดข้าวสาเกเนี่ยค่ะมาใช้ในการบำรุงผิวให้ล้ำลึก
เออ
ครับ
ใช่ เป็นนวัตกรรมนะคะ ที่มันอุดมไปด้วยนะคะกรดอะมิโนโพลีเปปไทด์และโปรตีนกว่า 30 ชนิดเลยค่ะคือตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยซ่อมแซมผิวได้ในชั้นผิวส่วนที่ลึกที่สุดเลยใช่
ครับ อืม
มันเลยซ่อมผิวบำรุงได้ดีแล้วก็เป็นเคล็ดลับของแพท
คืองี้
ที่ไม่ใช่งู
ไม่ใช่งู
โอเค
คืองี้พี่โม่งอ่ะเขาตอนนั้นเขาติดต่อแพทมาตั้งแต่แพทท้องแล้วแหละ
อืม
แล้ว ตอนนั้นอะแพทก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบเราไม่ค่อยกล้าใช้อะไรอะ
อ่า
เราเป็นแม่อะเราก็จะแบบ
อ่า กลัวจะเอฟเฟกถึงลูก
อืม
ทุกอย่างทุก
อืม
ใช่ใช่ใช่
คนจะชอบมากรอกหูนู่นนี่นั่นเราก็แบบไม่ได้ดูแลตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ยทีนี้แต่แพทยังต้องทำงานแพทก็ยังต้องออกไปข้างนอก พี่โม่งแกก็เลยส่งทุกอย่างมาให้เราแล้วก็แบบมาคุยกับเราถึงที่บ้าน
ครับ
ใช
เลยพี่
อือหือ
่
โม่งมาเองแล้วก็บอกว่าพี่อะเป็นคนผิวแพ้ง่ายนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles>
แพทวางใจพี่เหอะเพราะพี่ไม่ใช่คนที่แบบ
อืม
พี่ไม่ใช่คนผิวแบบแข็งแรงอะที่พี่มีตัวเนี้ยเพราะว่าพี่อะเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วพี่อะ
ค่ะ
เลยทำให้ตัวเองใช้
อืม
แล้วเขาก็เลยเอามาให้แพทใช้ซึ่งตัวที่แพทใช้ก็คือตัวข้างหน้า2 ตัวนี้ใช่
ตัวนี้ ค่ะ
ครับผม
จะเป็นตัว body serum สูตรกลางวันแล้วก็สูตรกลาง
บอดี้เซรั่ม
ใช
คืน
อืมทำไมต้องมีกลางวันกลางคืนนะคะคุณโม่
่ คือตัวนี้ต้องบอกว่าตัว body serum เนี่ยต้องบอกว่าเซรั่มเนี่ยในสำหรับผิวเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่โลชั่นมันก็เลยตัวนี้เป็นนวัตกรรม
อือหือ
nano white ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันซึมลึกสู่ผิวระดับนาโนเลย
อืม
ซ่อมผิวได้ชั้นผิวที่ลึกที่สุดแล้วก็ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานีนมันก็เลยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นได้รวดเร็วมาก
อืม
อือหือ
ใช
ตัวกลางคืนเนี่ยเขาบำรุงน้ำลึกไงพี่พีเคพี่ย่ามันจะไม่มี
่
SPF
ครับ
แต่กลางวันเราเจอแดดเพราะฉะนั้นน่ะมั่นก็เลยต้องมี2สูตรไงกลางวัน
ใช ใช่ต้องทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องด้วย
ใช่ปกป้องด้วย
ใช่ค่ะ
อือหือค่ะ
กลางวันเขาจะมี SPF 50 PA บวกบวกบวก
ตัว
อ๋อ
ค่ะ
นี้คือที่มีผสมภาษาเกย์ป่ะตัวนี้คือกลางวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกตัวเลย
ทั้งหมดทุก
ทุกตัวทั้ง
ของเรา
ตัว
สบู่ทั้ง
จะเป็น ข้าวสาเก
body cream ที่เป็น night แล้วก็
ค่ะ
day ก็มีข้าวสาเกผสมอยู่ใช่ไหมฮะโอ้
อันนี้ชอบใช่ไหมติดใจ ครั้งที่แล้วที่ให้ไปใช่ไหม
ใช่คุณโม่งเคยเอามาให้ลองใช้เรา
เฮ้ยกลิ่นหอมมากอ่ะ
ใช่ใช่
ชอบมากเลยนะกลิ่นมันจะแบบ
กลิ่นดีค่ะ
เฮ้ยกลิ่นดี
ธรรมชา ติ
ใช่จะแบบ
ธรรมชาติ
มาก
กลิ่นข้าว
ใช่ไหมฮะ
กลิ่นข้าวๆใช
สาเกมากค่ะ
ค่ะ
่
อันนี้ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
ใช่ค่ะใช่ใช้ได้เลยใช้ได้ดีเลย
ใช้ได้
สำหรับ body
ค่ะ
อืม
serum นี่ใช้นานขนาดไหนถึงเราจะรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสีผิวหรือว่า
จริงๆอย่างตัว CC
สักอาทิตย์น่ะ
ครับผม
อะค่ะถ้าทาเลยมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะก็คือปรับสีผิว3เฉดในทันทีเลยค่ะใช่แต่ว่าตัวที่เป็นตัวกลางคืนนะคะก็จะปรับสีผิวเห็นชัดมากภายใน7วัน
ครับผม โอ้
ผิวจะขาวขึ้นเลย
หมายถึงว่าไอ้ตัวพี่มุ่งกำลังจะบอกว่าตัวกลางวันน่ะ
ใช่
ครับ
มันทาแล้วมันจะสว่างเลย
อ๋
เออ
มันจะ
อ
ใช่
เหมือนแบบสว่างวาบทันทีเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวกลางคืนก็บำรุงไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใช้ควบคู่กันอ่ะแพทว่าอย่างของแพทอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อื ม
ครับ
ก็เห็นแล้วว่าแบบ
เห็นผลเลย
มันโอเคขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
มาทั้งทีก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆแหละใช่ไหมคะคุณโม่ง
ใช่ใช่แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะมันก็โปรโมชั่นเนี้ยตัวเนี้ยจะเกี่ยวกับสบู่ข้าวสาเกซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เราเปิดตัวมาแล้ว
ค่ะ
feedback โอ้โหถล่มทลายมาก
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยอยากให้ตัวเนี้ยเป็นโปรโมชั่นสำหรับรายการนี้รายการ
อือหือ
แรกเลย
รายการแรก
ใช่ที่แรกเลยสำหรับคุยเช้าโชว์ค่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ตัวนี้นะคะสำหรับโดยปกติแล้วนะคะอย่างตัวสบู่เนี่ยค่ะ ปกติแล้วเราจะมีจำหน่ายเท่านั้นนะคะแต่ในวันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆนะคะสำหรับรายการคุยเช้าโชว์นะคะ เมื่อคุณสมัครตัวแทนนะคะ สมัครตัวแทนมานานะคะ ปกติแล้วนะคะ มูลค่า 500 บาทนะคะ การสมัครตัวแทนมานานะคะ แต่วันนี้เหลือแค่ 350 บาทเท่านั้นนะคะ และไม่พอนะคะ คุณจะได้สบู่ข้าวสาเกดีท็อกซ์ตัวนี้ไปใช้ถึงที่บ้านฟรีๆเลยนะคะ และมีอีกค่ะ คือมีสิทธิพิเศษอีกนะคะสำหรับคนที่สมัครวันนี้เนี่ยคุณจะได้สิทธิในการซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของมานานะคะ ในราคาพิเศษตั้งแต่ 1 ชิ้นแรกเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
พิเศษขนาดนี้ 7 วันเท่านั้นนะคะ
7 วัน
ใช่ค่ะ
Line นะครับ @manaskincare MANA SKINCARE หรือว่าโทรก็ได้นะครับ 081 884 2911 โทรปุ๊บโทรศัพท์ดังทันทีเลยนะครับตอนนี้
ดัง โอ้ยนี่เขาขายดีจนเขามีงานอีเวนต์นะคุณ
คืออะไร
อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นแบบว่า CEO ผู้บริหารที่แบบว่าต้องมีงานอีเวนต์เป็นของตัวเองนะจ๊ะ
จัดอีเวนต์เป็นของตัวเองเหรอฮะหรือว่ายังไง
ใช่จริง ๆ มันเป็นอีเวนท์ที่เราเฉลิมฉลองให้ตัวแทนมากกว่าค่ะคือด้วยการที่เขาทำยอดขายอย่างที่ขึ้น insert
ครับ นี่คืออีเวนต์เหรอฮะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะมานามีความตั้งใจค่ะ เราต้องการจะพลิกชีวิตตัวแทนค่ะ เราต้องการให้รู้ว่าแม่ค้าออนไลน์เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและมีรายได้ที่ไม่ธรรมดาค่ะ เราเลยมีงานนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
และเดือนหน้าเราจะมีงานนี้สำหรับตัวแทนจำหน่ายของมานาที่พารากอนค่ะ
โอ้โห
Facebook
จัดงานดีๆ แบบนี้
อ่า
อย่าลืมมองข้ามพิธีกรคนโปรดของคุณด้วยกันแล้วกันนะฮะ
แบบนี้ใช่ไหม
ไลน์นะครับ
นั่นก็คือแพท ณปภานั่นเอง
Line @manaskincare และ 0818842911 ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสองสาวนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เช้าขนาดนี้นะครับ เราคุยกันไปแล้ว เช้าก็เช้า แต่รายการนี้เราเน้นเรื่องโชว์ด้วย น้องคนนี้เป็นหนึ่งความภูมิใจของในโลกฮิปฮอป B-boy ของประเทศไทยของเรานะฮะ
ครับ
คนนี้เคยติดอันดับประมาณ top 5 หรือ top 10 ของโลก
โอ้โห
อายุเพียงแค่ 14 ขวบ ไปพบกับผู้ชายคนนี้นะฮะ ลำดับ World Freestyle One on One ที่สิงคโปร์ที่ผ่านมา ไปดูความสามารถในการ popping กับเขา popping ของเขาพร้อมไหม
พร้อมไหม
ทุกคนพร้อมไหมครับ เอาละครับทีมงานได้กับพร้อมแล้วฮะ ไปพบกับ1แดนเซอร์ที่กำลังมาแรงมากของประเทศไทย อายุเพียงแค่ 14 ขวบเชิญชมครับ
我是个机器人，摇摇摆摆，用我的身体来散发光彩，释放我对你的爱。我是个机器人，慢慢行走，我身上有许多奇怪的旋钮，奢侈我的 UFO。Bass, guitar, drummers，统统我都有。Wisdom, smile, power，统统我都有。我是个机器人，摇摇摆摆，用我的身体来散发光彩，释放我对你的爱。我是个机器人，慢慢行走，我身上有许多奇怪的旋钮，奢侈我的 UFO。Bass, guitar, drummers，统统我都有。Wisdom, smile, power，统统我都有。机器人的节奏。
ลูคัสครับเย้ ผมต้องบอกว่าทั้ง 4 ท่านนี่สุดยอดมากเลยนะฮะ แต่วันนี้เวลาน้อยมากจึงอยากจะคุยกับความเก่งของเด็กรุ่นนี้เซฟานโนครับ เมื่อกี้ที่เต้นเขาเรียกว่า popping
ใช่ครับ
มันคืออะไรนะ popping เนี่ย
มันคือการใช้กล้ามเนื้อที่เรา เหมือนเราแยกประสาทแต่ละส่วนของกล้ามเนื้อครับผม
นี่
ทุกคนที่ 14 หมดเลยป่ะ ใกล้เคียงไหม
ไม่
เท่าไหร่ครับ
19 ครับ
19 เท่าไหร่ครับ 19 19 ครับ 20 ทุกคนที่ไปแข่งกันมาหมดแล้วด้วย ใครได้ตำแหน่งอะไรบ้าง
ปีที่แล้วคัดเลือกไปแข่งสิงคโปร์ครับได้แชมป์แล้วก็ล่าสุดก็คัดเลือกได้ไปแข่งต่อระดับโลกครับ
โอ้โหคุณนะครับตำแหน่งเยอะไหม
ก็ตำแหน่งไม่ค่อยเยอะครับ ก็เข้า top 4ระดับประเทศนะครับ
แหมขี้คุยมากเลยนะ จริงๆแล้วทุกคนผ่านการแข่งขันมาขนาดนี้ เรียกได้ว่า 4 คนนี้คือเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วหรือยัง
คุณตอบบ้างคุณตอบบ้าง
เออ
จริงๆมีหลายคนนะครับที่เก่งกว่านี้แบบมีความสามารถมากกว่านี้ครับ
ค่ะแล้วอยากรู้ว่า
ตัวมากเลย
เต้นอย่างเงี้ยไปเรียนได้ที่ไหนอะคะเกิดว่ามีคนสนใจอยากที่จะเรียนบ้าง
ของผมก็เรียนที่พัทยาครับ Boss Studio Dance ครับผม
พัทยา
ที่พัทยาเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ถามหน่อยถ้าอายุ 30 ขึ้นไปเนี่ยอย่างพี่เนี่ยอยากจะไป popping บ้างถ้าเต้นเนี่ยมีโอกาสที่ข้อจะหลุดไหม
คุณไปรักษาเกาก่อน
รักษาเกาก่อน
คุณไปรักษาเกา
ข้อก่อนใช่ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
30 กว่ายังเต้นได้ไหม
ได้
ข้อพี่จะหลุดไหมแบบปุ๊บแล้วไหลไปอยู่ที่สมองอะไรอย่างเงี้ย
เราเริ่มแยกแบบแต่ละส่วนยังไงอะคะสมมติถ้าอยากเริ่มหัดอะ
ถ้าเริ่มหัดแล้วก็คือเราต้องเริ่มจาก basic ก่อนครับ
basic คือยังไงคะ
basic ก็คือพวกเฟสโนครับ
มาทุกคน
ใช่ครับ
คุณร้องมาแพท B-boy เก่า
เดี๋ยวสภาพอย่างคุณเป็น B-boy
สมัยก่อนผมผอมแบบนี้โตขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่คืออนาคตของเซฟานโนนะอย่างนี้เลยนี่อนาคตมองตัวเองว่ายังไง
ก็อยากเป็น choreograph ให้กับนักร้องระดับโลกครับผม
เขาอยากเป็นพระครับให้กับ
ไม่ใช่นะ choreograph ค่ะ
choreograph ก็คือคนสอนการเต้น
ขอบคุณคุณแพทที่ผมไม่ได้ยินนะเนี่ยไม่งั้นแก้ไม่มีคนแก้นะฮะเนี่ย
นี่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณทั้งสี่ท่านมากเลยนะครับที่มาโชว์ความสามารถกันนี้ขอบคุณ
เดี๋ยวเชิญพี่หมวยนะฮะแล้วน้องโดมน้องกบด้วยนะครับแขกรับเชิญทั้งหมดของเราวันนี้ในคุยเช้าโชว์ครับ
แล้วเดี๋ยวใครที่ดูใน Facebook Live นะเราใช้ตาโดมเนี่ยแข่งกับเซฟานโนนะคนหนึ่งลีลาดคนหนึ่ง popping ให้
ดีจังเลย
พี่หมวยสนใจไหมคะเต้นแบบน้องๆเขา
เต้นแบบน้องๆพี่ว่ากระดูกพี่จะหักก่อน น้องหล่อมากพี่ขอ confirm น้องหล่อมาก
อันนั้นแน่เซฟานโนครับอยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เห็นแล้วเมื่อกี้มัน inspire ว่าอยากจะเต้นบ้าง
ก็ใครที่ชอบนะครับก็ให้พยายามฝึกซ้อมนะครับผมก็พยายามหาความรู้ต่างๆเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสไตล์ตัวเองครับผม
ค่ะแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่เราถูกเชิญให้ไป
Asia Got Talent
ก็ตอนแรกผมก็ตื่นเต้นครับตกใจเอ๊ะทำไมอยู่ดีเขาเชิญมาแต่พอผมได้ไปก็รู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์ที่แบบเราไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนเนี่ยครับ
อันนี้เตรียมตัวเรื่องฮะหรือว่าไปประกวดมาหรือยังฮะ
ไปประกวดมาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
นี่เป็นยังไงบ้าง
ทั้ง4คนต้องออกแดดเปล่าถ้าต้องออกแดดนี่ติดต่อพี่โม่งเลย
นะคะ
เฮ้ยจะขายเด็กกันต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าขอบคุณมากสำหรับ4หนุ่ม B-boy ของเรานะครับขอบคุณครับคุณขอบคุณมากคุณแพทขอบคุณมากนะครับพี่หมวยขอบคุณครับโดมและขอบคุณมากเลยนะฮะเขาจะบอกว่าเช้าที่เป็นเช้าที่สดใสมากและด้านหลังเราเนี่ยตรงสี่แยกประตูน้ำรถไม่ติดมีความสุขมากในวันนี้แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่กับคุยเช้าโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปด้วยกัน
我是个机器人，摇摇摆摆，用我的身体来散发。